สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ Assassin's Creed Syndicate World War หนึ่ง นะครับ ก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นแหละ เอ่อ part ที่แล้วเราพักไว้เนาะวันครั้งน่าจะได้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าจำไม่ผิด โอเค เหมือนเป็นธรรมเนียมของ World War ไปแล้วล่ะว่า เราจะต้องมาทำภารกิจนี้ก่อน แล้วค่อยไปลงเนื้อเรื่อง ไปลงภารกิจที่เหลือ โอเค ไปเราต้องไปยิงเครื่องบินกันก่อน ลงสิจ้าอีวี่จ้า ไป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 โอ้ย มันก็ยิงเร็วเกิน ยังมาไม่ถึงเลย มาแล้ว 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 โอ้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 สองลำ สองลำ สองลำโดนแล้วหนึ่ง โดนแล้วสอง โดน โดนแล้วสาม บัมลวงซามีมา โจทย์มา แทงโจทย์หน่อย โอ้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 ยโอ้ยมันรู้จักปกป้องตัวเองแล้วเหรอ เพื่อ ไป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 สองลำ สองลำ สองลำ อยู่นั่น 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 โอ้ตั้ม ตั้ม ตุ้ม ตุ้มหยุดยิงสิ หยุดยิงเซ่ หยุดยิงเซ่ โอ้ ติดเรือลวงจ้า บ๊ายบาย โอเค ไปภารกิจสุดท้ายกันดีกว่า ที่คิดว่าไม่น่าจะมีอีกแล้วนะครับ โอเค น่าจะสุดท้ายจริงๆแล้วล่ะ ไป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 สุดท้ายแล้วจ้า ปิดซีรีส์นี้แล้ว เดิน โดด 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 ไปไปไปแหมผ่านมาพอดีเลย งั้นขออาศัยไปหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีวี่อีวี่อีวี่เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะผ่านไปซะก่อน โอ้ ผ่านไปแล้ว แต่ก็ทัน แต่ก็ทัน เปิดกล่องได้เปิดกล่องด้วย บีวี่เองเดินเลย ไปไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ ไกลแมว จริงๆก็ไม่ไกลหรอก แต่ความขี้เกียจมันครอบงำนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด จริงๆผมเล่นเป็นชั่วโมงเลยก็ได้แหละ สามชั่วโมงติดกันเลยก็ได้ แต่จะดูกันหรือเปล่า <laughs> ประเด็นแค่นั้น ว่าเรื่องอัพ อัพคลิปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ทิ้งกันทั้งคืนยังได้เลย โอเค เข้าในเรื่อง
Miss Frye, I believe I'm quite getting the hang of this espionage business. This one should be of particular interest to you. One of the spies currently detained at the tower has been making some rather fanciful claims about a brotherhood of assassins, no less. You may want to silence him before he causes you and your associates undue trouble. Consider it my gift to you.
นั่นไง ว่าล่ะ คิวสปายด้วยนะ ไม่มีใครตกใจเลยเหรอ สแกน เดี๋ยวพี่ ช้าเหลือเกิน ตาย เดินมาเดินออกมา ตาย ฮะ ชิบหายละ ข้ามบนนี่เลยอ๋อไปนู่นไปนู่นไปนู่น ของงกแป๊บ คุยคุยคุย ไป ชิบหายแล้วโคตรเยอะ อ่ะ มันให้ฆ่าแบบไหนอะกระโดดไปฟันเนี่ยกระโดดไปแทงเหรอ ไม่ทันละทำไปละ พลาดไปละ โอเคไปไปไปภารกิจสุดท้ายจ้าจะหมดแล้ว ได้จบซีรีส์นี้สักที โอเคได้เวลาไปเล่นภาคใหม่แล้ว โอ้ ได้เวลใหม่
We need not be enemies. I intend to build, to transform your age into something greater than you can currently comprehend.
โอเค เหลืออะไรอีก หมดแล้วนี่ ถูกไหม ป่ะ อันสุดท้าย ที่มันเพิ่งผุดมาเมื่อกี้ เราจะไปยิงเครื่องบินกันอีก ก่อนจาก ครับ ถือซะว่าเป็นภารกิจปิดท้ายแล้วกัน แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะมีขึ้นมาให้อีกหรือเปล่า เลย เลย โอ้ห่า ทีวีทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ชุดไม่เปียกด้วย เป็นไงเล่า ชุดแม่งถูเทียนมาแน่เลย โอ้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  โอ้โห เร็วที่สุด เร็วที่สุด ยิงให้โดน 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 ยิงโดนแล้ว ยิงให้โดน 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 โจดมา กะได้เลย ทีบลง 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 ทีบลงน้ำ แทง แทง แทงเสร็จแล้ว ทีบลงน้ำ มา มา สองลำ สองลำ อุ้ย ตาตาลาย ตาลายหมดแล้วเนี่ย โอ้โอ้ โอ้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  ปัง ตั้มไว้หนึ่งลำ ตั้ม ยิง ยิง โอเค แล้วก็ อ๋อ บินไป นั่นแหละ ดีมาก ตั้ม ตั้ม อ่ะ มีภารกิจอีกอันนึงเหรอ แต่นะเหมือนผมเห็นภารกิจอีกอันนึง อ๋อ โอเค แสดงว่ายังไม่จบ โอเค ยังไม่จบ ภารกิจยังไม่จบ เอ้า ทีวี อ่ะ ทำไมล่ะ ทำไมเธอทำอย่างนี้ล่ะอีวี่ ไม่ได้ต้องขึ้น โอ้ ไปไปไปเฮ้เรือมาพอดี เยี่ยม เกาะ นั่นแหละ เอาลงทำไม กดผิดจ้า ขอโทษ จึ๊บ มันบางทีมันก็เร็วเกินจนแบบ ตาเริ่มไปแล้วเนี่ย โอเค จับแบบไม่ดู สิ่งของสิ่งของแล้ว ไปต่อ ไป ภารกิจสุดท้ายแล้ว ไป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  จะล้มเลิกกลางทางก็ ตอนนี้ก็ ไม่เอา มาขนาดนี้แล้ว กดเริ่มใหม่ก็จะต้องเดินใหม่อีก โอเค
Miss Frye has uncovered the location of the sinister cult of spies plaguing our streets. You know your orders, lads. Follow her lead and let us rid London of this menace.
โอ้ย ฟาสไปได้ไหมเนี่ย ไป โดดโดด ลง ลงได้ วิ่งจ้า สไลด์ไปเลยก็ได้นะ ตึกนั้นเลย โดดจ้า ไปต่อไปต่อ เข้าไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ยโทษ
Where did they get their orders from?
Tide is turning in our favor.
We've laid the groundwork. Now it's up to them.
Have you noticed? He has a crazy glint in his eyes, like he's seen the face of God.
These documents could well win us the war.
Don't lose those papers, or it will be your head.
Tide is turning in our favor. Our people in Westminster have sent word. We should stay alert. These documents could well win us the war.
They're terrified of a few bombs, but soon we'll have hundreds of zeppelins over London. He never suspected a thing. Not until the blade was in his heart.
I don't know why they keep secrets from us.
กูเสร็จอย่างวันเนี้ย
Explosion went just as planned.
I don't know why they keep secrets from us.
Don't lose those papers, or it will be your head. They'll find the body sooner or later. He never suspected a thing. Not until the blade was in his heart.
อ๋อต้องเปิดประตูฮะ
Tide is turning in our favor.
Have you noticed? He has a crazy glint in his eyes, like he's seen the face of God.
What could be happening? Don't make me come over there, young lady! Not another step, you understand? This merits further investigation.
So come on!
มาก็ตายสิจ้า แทง แทง ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก สตัน ตันแทง
My beloved calls to me. You will not keep me from her. What devilry is this? This merits further investigation.
โอ้ย โอ้โห เกือบ ปัง
You won't keep me from my beloved. My beloved calls to me. You will not keep me
โอ้ย วิ่งเลยครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน จัก โอ้ย วิ่งไปนู่นแล้ว
We'll never find her.
โอ้
I don't care what anyone else does.
โอ้ย มันไปนู่นแล้ว
No one can beat me! You have no chance, assassin! Oh no. Back away.
จัก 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 เด้ โอ้ ไม่ได้แดก ปั๊บ อืม แทงจ้า Escape Escape อีกแล้ว เดี๋ยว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  มีอาให้ใช้ไม่ใช้
Excellent work. The ringleader is dead, as are his bizarre disciples.
Is that it then?
Well, there is still a war on.
Then we both have our own affairs to attend to.
Know that you have done a great service to your country. Thank you.
เรียบร้อย จบ
The man Lydia Fry killed was my husband, Aita, reborn, known in your time as a sage. Thank you for discovering his fate. His pattern will be added to my own. Perhaps you believe, as other assassins before you, that it is your duty to work against me. But consider this. It was an assassin who freed me from my prison. I am no longer she who lies in wait. I am the mother of wisdom. I am the nexus of flesh and machine. I am Juno. And if the greatest assassin of your generation can see things my way, then perhaps you can too.
เรียบร้อย จบ จบจริงไหม จบจริงไหม โอเค จบจริง เหลือสุดท้ายคงไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ผมเล่นนอกรอบทีหลัง นะ โอเค ยังไงตอนนี้ Assassin's Creed Syndicate นะครับเรื่องจบแล้ว แล้วก็ World War คิดว่าคงจบแล้วล่ะ คงหมดละ ว่าเราก็ไปเก็บภารกิจอื่น ภารกิจอื่นไม่มี cutscene นะ พอภารกิจเมื่อกี้ก็มี cutscene ผมคิดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ เพราะถ้าเราไปเก็บไอ้บอลลูนอีกอันนึง ก็คงไม่มีอะไรแล้ว เราก็คงต้องกลับไปที่เมืองเดิม แล้วก็ไปเก็บพื้นที่ใหม่ ไปเก็บพื้นที่ที่เรายังไม่ได้เก็บนะครับ เนื้อเรื่องก็คงมีเท่านี้ คือก็จบไปละหนึ่งเกมนะครับ แต่เจอกันใหม่ Unity หรือไม่ก็ Rogue นะครับ ไม่ Rogue ก็ Black Flag ไม่ Black Flag ก็ Freedom Cry Brotherhood Revolution และจะไปเก็บตกสุดท้ายคือภาคสองนะครับ โอเค ยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วย ยังไงอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่เกมหน้าเกมต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ